เอาละค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเก็บแล้วคือพี่ปางเพิ่งรู้ว่าใน Hide and Seek อะทุกคนมันก็มีอีกหกตัวที่เราต้องไปเก็บซึ่งพี่ปางไม่รู้เลยคือมีน้องหลายคนบอกพี่ปางว่าให้พี่ปางเนี่ย ขึ้นไปข้างบนตู้เย็น แล้วเดินลงมาอีกทีหนึ่งมันจะอุ้ยมีมัชเมลโล่เนี่ยน่ารักอ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคว้เขว คือเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหมนี่เขาบอกให้พี่ปางเนี่ยขึ้นไปข้างบนเลยนะคะพี่ แล้วก็โดดลงไปจากตู้เย็น โอ๊ย เขาบอกว่ามันจะมีตัวของ เม็ดอะไรนะ <laughs> มันไม่ใช่เม็ด มันคือตัวของไอ้ สิ่งนั่นไข่ปลาคาเวียร์ใช่โอ๊ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย ได้แล้วนี่ก็คือคาเวียร์นะคะทุกคนโอ้พี่ได้คาเวียร์แล้วพี่พยายามมาเกือบสิบห้านาทีกับคาเวียร์เม็ดเดียวอ่ะทุกคนอ่ะ น้องก็จะสงสัยว่าพี่เอาคาเวียร์มาทำไม คือเนี่ยถ้าเราได้คาเวียร์ใช่ไหมพี่ยังหาไม่เจอเลยในตู้เย็นอะคาเวียร์อยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะนี่คาเวียร์คาเวียร์มันน้อยมากมันแบบมันเหี่ยวมากอะมีตาไหมมีตานะเห็นอย่างนี้คือคาเวียร์มีตานะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะนี่จ้าฉันจะต้องพาคาเวียร์นะอุ้ยนี่น่ารักจังอะอยากได้พี่จะต้องพาคาเวียร์นะไปที่ห้องน้ำก่อนเลยค่ะในห้องน้ำเนี่ยยังมีอีกนะทุกคนหลายคนบอกว่ามีหลายอันที่เราไปไม่ถึงนะคะเพราะว่าเราไปไม่ถึงใช่ นี่อืมถ้าพี่จำไม่ผิดนะ คือเราต้องมาตรงนี้ใช่ปะแล้วปกติเราเราก็ต้องแบบโดนลมเป่าฟิวใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นคาเวียร์ปุ๊บอะเราจะเดินไต่ขอบนี้ได้ พี่อะเห็นคอมเมนต์บอกว่าให้เราไต่ไปตรงนี้เรื่อยๆอ้าย ไต่ค่ะทุกคนเราต้องไต่คือถ้าเป็นคาเวียร์ที่พยายามอะเราต้องเดินมาตรงนี้นะคะแล้วเราค่อยๆเดินไปนะทุกคนอ่าได้ อ้ายขึ้นมาได้แล้ว เอาไปไหนต่อ ไปไหนต่อ นี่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 พี่เห็นเขาอะโดดเข้าไปในนี้กัน นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่นะคะเราเข้ามาในท่อเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ ทามาโกะซูชิ อ่ะแล้วพี่ออกไง อันเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งในการแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะมันมีเชือกอ่ะพี่ว่าการมีเชือกอ่ะก็เท่ากับว่าเราจะต้องให้ไอ้ candy cane เนี่ยได้เฉิดฉายเชื่อพี่ไหมน่ะเนี่ยมันมีเชือกไต่อ่ะแต่ว่าพี่ลองไต่ด้วยแบบหลายๆอย่างแล้วอ่ะมันไม่ได้ฉะนั้นพี่ลองไต่ด้วย candy cane ดู อืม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 เห็นอะไรไหม พี่เห็น พี่ว่ามันต้องได้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันต้องเข้าได้ดิ เฮ้ยได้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้จะเป็นถั่ว พีนัท นั่นแหละพี่ไม่กล้าโดดไว้ตรงนั้นน่ะ หวาดเสียวเกินตรงเนี้ยไม่กล้าโดดมันน่าจะปีนไต่ผ้าขึ้นไปได้นะ อืม อุ้ยมันเสี่ยงมากนะทุกคน เออได้อยู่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  โอเค เราขึ้นมาได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราต้อง สู้หน่อย อุ้ยสู้หน่อยสู้หน่อย ว้ายยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ กับล่างฮัน กับล่าง อุ้ยอุ้ยได้แล้วไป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 ยืนยืนยืน อ้าอะไรอ่ะโคโคนัท โอ้โห คือตอนนี้สนุกละ จริงมันมันง่ายมาก easy อะค่ะผม easy จริงละเออ ยากอยู่นะเอาดีๆพี่ลองออกแล้วเข้าใหม่นะทุกคนเพื่อที่ว่าเผื่อเราจะ join group เสร็จแล้วนี่พี่ลอง get reward <laughs> เออพี่โดนชนพี่ได้ไหมพี่ได้ไหม เย้พี่ได้คัพเค้กแล้วก็ช็อกโกแลตบาร์แล้วค่ะทุกคนตอนนี้พี่ได้ทั้งสองตัวแล้วนะตอนนี้พี่จะเหลือเป็นตัวนี้พี่ไม่รู้คือตัวอะไรหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัวเท่านั้นที่เรายังไม่ได้ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะสามารถไปด้วย candy cane ได้ไหมเราจะสามารถไปด้วยเจ้าขนมปังนี้ได้หรือไม่ ขนมปังอะไรอันนี้มันอะไรคะน้อง อันนี้มันคือ ลูกกวาดจ้า ลูกกวาดน่าจะได้อยู่นะว้าย หรือลูกกวาดไม่ได้วะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ โอ พี มากๆเราต้องลองเข้าไปดูเขาเวียมันโดดโดดดึงอยู่นะ ให้มันโดดไกลมากอะทุกคน อุ้ยอยากได้ครัวซองด้วยอะครัวซอง วิธีการนะคะไม่ยากเราก็แค่เดินไปให้ถึงตรงนี้ปุ๊บ ฟีเฮ้ยได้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 วิธีการเก็บไม่ยากนะครัวซุงดูนี่ดูฉันนี่ดูนะสี หยวงทีเชอร์ นี่ซีดู teacher เห็นไหมเห็นไหม เห็นวิธีการใช่ไหมเออนั่นแหละ เฮ้ยทำไมมันโดนกดส้วมไปเลยอ่ะ ฮะทุกคน ทำไมมันดูรุนแรงอ่ะ อ้ายทำไมมันไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเก็บอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะตามครัวซองไป ว่าครัวซองเจออะไรข้างล่างน้ำนั้นไปเลยน้องครัวซองพี่เป็นกล้วยพี่มาละ คือครัวซองหน้าตามันเหมือนอึอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ sorry เฮ้ยนี่นี่นี่เราไปไหน นี่นะคะเราลงมาแล้วเราไปไหน พี่ไปไหนเอาดีๆพี่ไปไหน ฮัลโหล พี่ไปไหนอะเฮ้ย มันไปที่ใหม่เอ้ย เฮ้ย
สวัสดีฉันไข่ โอ้ยมาทันเวลาพอดีเลย
อุ้ยดูดิทุกคนมีกล้วยมีอะไรเต็มเลยอะ
และนี่ก็คือน้องๆถั่วที่กำลังนอนหลับอยู่
อ้า
ฉันอยากให้เธอเนี่ยช่วยนำน้องถั่วกลับไปคืนแม่ถั่วหน่อยเหมือนแม่เขาจะโกรธมากเลย รบกวนด้วยนะ
โอเคค่ะทุกคนเราจะต้องช่วยเขานะทุกคนเพื่อที่ว่าเราจะต้องเอาเอาเอาอะไรอะคือเราจะต้องนำเจ้าพวกถั่วน้อยเหรอจำนำถั่วน้อยกลับไปคืนแม่ของเขากด G เพื่อลากมา พี่ลากหลายๆตัวได้ไหม เอาไม่ได้ต้องลากทีละตัว
มานี่ถั่วน้อย เฮ้ยถั่วน้อยมานี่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 เร็ว
เอาล่ะทุกคนเราจะลากถั่วน้อยนะเพื่อไปคืนแม่ของเขาอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะว่าคืนยังไง
คุณนายถั่ว คุณนายถั่วฮะ ผมกล้วยนะฮะกล้วยเอาถั่วมาคืนนะ
เอ้ย โอ้ นั่นลูกถั่วของฉันนี่ ลูกของฉันอยู่ไหน
นี่ฮะเอามาแล้วเอาไปดิ
นี่อยู่นี่อะ
มันแค่หลับคุณนายถั่ว โอ้ยคุณนาย ผมเอาถั่วมาคืนแล้วอ่ะคุณรับไปสิเออแม่ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาคืนแล้วเอามาคืนแล้วอย่าอย่าวีนเจ๊อย่าวีน
แม่ฮะ
ทำยังไงอะไอ้ถั่วน้อยไอ้ถั่วน้อยเอ็งอย่าเดินเอ็งอย่าเดิน เฮ้ยถั่วเฮ้ยถั่วน้อยโอ้ ถั่วน้อย
แม่ฮะ
เฮ้ยเอาดีๆไอ้ถั่วพวกนี้มันง่วงซึมคือพี่จะต้องเอาถั่วเนี่ยกลับไปคืนแม่ของเขาแต่ดูถั่วดิไม่ให้ความร่วมมือกับพี่เลยพี่เป็นแค่กล้วยโอ้ยพี่เป็นแค่กล้วยนี่นี่ยังไงยังไง เฮ้ยได้แล้วได้แล้วหนึ่งอัน เฮ้ยเอ๊ะหลังหลังอันนี้มี แป๊บนึง เฮ้ยหลังอันนี้มี
มานี่
แมงดุใหญ่แล้วนี่เรามา ตามพี่มาน้องเฮ้ยแม่แม่เอ็งร่วงแม่เอ็งร่วง โอ้เอาลูกฉันคืนมานะจ๊ะ โอ้ยลูกฉันนี่นี่ครับลูกลูกคุณอยู่นี่ลูกคุณอยู่นี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไม่มีใครอยากได้เลยโอ้ หัวใจเดียวเท่านั้นโอ้ โอ้ยตัวอีกแค่ใบเดียวโอ้พี่แตกพี่ตายเออนั่นแหละเฮ้ยพี่รู้วิธีแล้วพี่รู้วิธีแล้ว เฮ้ยพี่ทำได้แล้วพี่รู้แล้วคือเราอะเอาไปวางก่อน แล้วตอนแม่มันกำลังจะโดดเนี่ยนี่นี่สมมุติเราไว้ตรงนี้เราไว้ตรงนี้ปุ๊บ อืม เออให้แม่มันทับไปเลยนั่นนั่นวิธีการง่ายมากง่ายมากๆทุกคนไม่เสียเลือดด้วยเราลากไปให้แม่มันไถมาให้แม่มันไถมา แต่ไอตอนไถเนี่ยจะยากหน่อยอืมตรงนี้ นะ ให้แม่มันโดดมาใส่เรา เออแล้วมันก็จะเก็บลูกไปครบสามตัวค่ะถึงแม้ว่าเราจะเสียเลือดไปสักหนึ่งจุด ว้าว ให้มันได้อย่างนี้สิ พี่โคตรเก่ง
โอ้ยทั้งสามคนมาสู่ฉันแล้วจริงๆด้วย โอ้โห เอ๊ะหลับตา ดีใจจริงๆเลยจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
อย่าโดดอีกนะแม่ แม่คือแรงมากแม่คือรุนแม่คือแรงเกิน โอ้ น้ำไหลกลับ
ฮูเร่มามิโอถั่วแระ
เรียบร้อยเราได้มาทั้งหมดหลายอันนะทุกคนแต่เรายังไม่จบนะเอาล่ะมันเหยียบให้เราแล้ว พี่ต้องโดด ได้แล้ว เย้แล้วเราก็ได้ผักสลัดมานะทุกคน ชักมากผักสลัด ผักสลัดสามัคคี เมื่อกี้ ในระหว่างที่พี่ปางอ่ะกำลังเหยียบให้คนอื่นอยู่พี่ปางได้เห็นว่าเขาทำแบบนี้ เขาใช้ candy cane อีกแล้ว candy cane นี่เป็นตัวที่แบบ โอ พี อยู่นะ โอ พี ในเรื่องของการเกี่ยวสิ่งของแป๊บหนึ่งนะทุกคนมันต้องประมาณนี้ พี่ปางเห็นเขาทำ นี่ พี่จะเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้มันไม่แรงพอพี่รู้สึกว่าข้างในเนี้ยมันน่าจะหยิบของได้
A few moments later.
ทุกคนพี่ปางเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มันมีนี่ค่ะทุกคนมะเขือเทศจิ๋ว อึ๊บ นี่ก็คือ cherry tomato แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีแล้วนะ อืมมันเหลืออีกแค่ไม่กี่อันแต่พี่ปางต้องการ candy cane อีกอันนึงเพื่อเปิดให้ได้ค่ะทุกคนมันคือตัวของเตาอบพี่ปางคิดว่าตัวของเตาอบเนี่ยน่าจะได้พายมาแน่ๆต้องได้พายแน่ๆฉะนั้นพี่ปางจะใช้ candy cane แล้วก็กดดันคนแถวนั้นนะคะให้มาใช้ candy cane กับพี่ปางเพื่อเปิดตู้ให้ได้ เอาล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่พี่ปางเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว มันเปิดแล้ว เฮ้ยมันเปิด เราได้แอปเปิลพาย เห็นเห็นเห็น หลังประตู มันมีครัวซุง อ้าครัวซุงก็เอาจริงๆอ่ะเรายังเหลืออีกเยอะมากๆเลยนะคะเอาล่ะทุกคนมีใครที่แบบพอที่จะรู้ว่าเออ แต่ละอันเนี่ยนะมันอยู่ตรงไหนมันมีหน้าตาเป็นยังไงพี่คะในโหมด Hide and Seek เนี่ยอันนี้มันอยู่ตรงนี้นะอันนั้นมันอยู่ตรงนั้นนะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ปางจะพยายามหาให้ครบให้ได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวนะพี่ปางคล้ำขึ้นหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย พี่ไม่ใช่ส้มแล้วนะทุกคนพี่กลายเป็นส้ม คือพี่พี่โดนทอดอันนี้คือเมนูใหม่จริงเมนูใหม่มากสำหรับวันนี้พี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย